เจอกันในรอบถัดเจอกัน ในรอบ ที่สอง เดี๋ยวครับกล้องผมมันทำไมเอียงผมงงครับสักครู่ครับ ผมปรับกล้องผมก่อน มันเอียงเพราะอะไรเอ่ย ผมงงครับ โอเคครับ มันจะเอียงอยู่ดีอะครับ งงกับกล้องผม ครับ เจอกันรอบที่สองครับ ไม่ได้บ่นอะไรครับสังเกตดูกล้องตัวเองมันทำไมมันอยู่ในไม้กันสั่นไหมมันถึงเอียงเอียงครับ ลองดูสักครู่ก่อน อ๋อ ขอเบรกกล้องสักแป๊บครับ เมื่อกี้กล้องมันเอียงครับ เนาะ กล้องมันเอียงก็เลย ทำการปรับหน้ากล้องใหม่ครับ ตอนนี้เราก็มาเข้าเขตในตัวเมืองของ ฉะเชิงเทราแล้วครับตัวเมืองแปดริ้ว เรา จะเดินทางไปที่ไหนกันนั้นให้เพื่อนๆติดตามครับ ที่เรือลายไม่ใช่อะไรครับนี่ครับกระจกมันลายครับข้างนอก มันลายกระจกครับ
ล้างวะ
ง่ายอ่ะ คนล้างไปต่างประเทศ มันเลยลายลาย อยากเห็นคนล้างเมื่อไหร่จะได้ดู <laughs> มันนั่งอยู่ข้างๆอย่างนี้เลยไอ้คนล้างอ่ะ
เราคนไว
<laughs>
รถทุ่มขึ้นรถไวแท้
เราแวะนู่นแวะนี่กันอยู่ แวะทีนึงก็บอก ไวที่ไหนล่ะ ตะกี้ตรง ตะกี้ตรงไอ้ อะไรอะ ตรงแก๊สนั่นก็เป็นชั่วโมงแล้ว โอ้โหครับ รถแรงครับเราปล่อยให้เขาไปก่อน รถเรามันเป็นรถซื้อกับข้าว เราก็เลยไม่แรงเหมือนเขา แต่ก็ จะแรงบ้างเป็นบางเวลาครับ ข่าวจำเป็นก็จะแรงอยู่ แรงบ่อยๆก็ไม่ไหวครับ เพราะต้อง save รถ save คนไปด้วยครับ นี่ครับ อันนี้โรงพยาบาลศูนย์รวมแพทย์ครับ นี่ก็ เข้าตัวเมืองแล้วนะครับ ตัวเมือง เรากำลังจะข้ามสะพานหน้าตะวันออกคอมเพล็กซ์ เมื่อสักครู่ที่เราตัดช็อตไปคลิปแรกนั้นน่ะเพราะว่าเราแวะปั๊มน้ำมันครับ เติมพลังคนมั่งเติมพลังรถมั่ง พอเติมพลังคนเสร็จเติมพลังรถเสร็จก็เดินทางต่อครับมามีแต่รถแรงๆครับ ข้างหน้าเรา แซงปูดแซงปาร์ตเลยครับ เนาะ ครับ นี่คือห้างตะวันออกคอมเพล็กซ์ครับ ห้างตะวันออกคอมเพล็กซ์ ตัวเมือง ฉะเชิงเทราครับแล้วตัวเมืองแปดริ้ว มานะกลางคืนครับรถเยอะ ทวีสวะกันหน้าดู เราก็ไม่ประมาทครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อน ถ้าเขาแรงให้เขาไปก่อนครับ เรามารถซื้อกับข้าว ลงสะพานลงมาทาง นี้แบบรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับเบื่อ barrier ข้างทางเนี่ยครับเยอะจริงๆ ซ่อมกันไม่หวัดไม่ไหวซ่อมถนนนี่ barrier ข้างทางเนี่ยเยอะมาก วางกันนี่เกลื่อนได้หมด เพื่อนๆ ฝั่งลาวเขาว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่า ถนนประเทศไทยอ่ะ ยังกับเส้นขนมจีนไฟกันไปไฟกันมาเขาว่า เห็นแล้วปวดหัวเขา <laughs> เพื่อนๆที่ฝั่งสปปลาวก็บอกเห็นแล้วปวดหัว เส้นทางในประเทศไทยเขาว่า เหมือนเส้นขนมจีนเลย ไฟไปไฟมาเขา ขนาดเส้นทางเยอะขนาดนี้ยังให้พอให้ยังไม่พอให้รถวิ่งเลย รถประเทศไทยนี่เยอะจริงๆยอมรับ ในยิ่งวันเทศกาลนี่เส้นทางสามศูนย์สี่นี่ ที่ผ่านทางบ้านผมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยก็ติดยาวเหยียด ติดข้ามวันข้ามคืน ตอนนี้ก็ติดอยู่เพราะว่าทำถนนเส้นสามศูนย์สี่นี่ครับกำลังข้ามแม่น้ำบางปะกงครับ แม่น้ำบางปะกงที่ผ่านตัวเมืองฉะเชิงเทราครับทางนี้ก็เป็นวัดหลวงพ่อพุทธโสธรครับสาธุให้ลูกเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับจะไปตั้งกลับครับผมสาธุครับ เราขอพรหลวงพ่อพุทธโสธรครับ พระประจำจังหวัดเมืองฉะเชิงเทราครับว่า ให้เราเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับครับ ทุกครั้งครับที่เดินทางผ่านตรงนี้เราก็ขอพึ่งบารมีหลวงพ่อพุทธโสธรครับ เราขอบารมีท่านแล้วเราก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังตัวเองด้วยครับ ถ้าถามว่ากลางคืนน่ะ เส้นเนี้ยผมใช้กันบ่อยไหมเมื่อก่อนนี่ผมใช้บ่อยนะสองคนเนี่ย ดึกเดือนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามก็เส้นเนี้ยก็วิ่งบ่อย ก็สองคนเนี่ยแหละ ทำมาทำอะไรนั้นไม่รู้เหมือนกัน ที่มา กว่าจะได้ออกจาก สถานที่ก็ ตีหนึ่ง ตีสองตีสามกว่าจะถึงบ้านก็เส้นนี้แหละวิ่งตลอดตอนก็เส้นนี้แหละครับ บางทีมาจากสมุทรปราการก็ใช้เส้นนี้แหละครับสองคนเนี่ย ถามว่าเส้นนี้ใช้บ่อยไหม ก็บ่อยอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเราใช้ไม่บ่อยๆเลยครับ เส้นนี้บอกว่าบอกเลยว่าบ่อย เมื่อก่อนนี้ก็ยิ่งบ่อย มาทำอะไรกันก็ไม่รู้ เราถึงทางแยกครับข้างหน้าข้างหน้าเป็นสามแยก แยกทาง แยกทางขวามือไปทางนี้ก็คือเข้าตัวเมืองฉะเชิงเทราครับ แยกเรากำลังจะแยกมาทางซ้ายมือครับ เราแยกมาทางซ้ายมือก็ จะเข้าอำเภอ บางปะกงครับ นี่ครับ เส้นทางนี้ครับเส้นทาง ฉะเชิงเทราครับออกอำเภอบางปะกงครับ ข้างหน้านี่เป็นอำเภอบางปะกงครับจะเดินทางต่อไปนี่ครับ เนี่ยครับบางปะกง เส้นนี้ก็ถามว่ารถเยอะไหมมันก็เยอะปกติครับเพราะว่าช่วงนี้มัน มันยังไงอ่ะ อ้าว ตรงนี้ทำทางอีกเหรอ ก่อนนี้มาไม่เคยเห็น นี่ ทำทางอีกตามเคยครับ ประเทศไทยนี่ประเทศไทยนี่ เรื่องก่อสร้างนี่บอกครับสร้างตลอดปี เส้นทางนี่ อ๋อรถชะลอไฟแดงครับ เสียงข้อเสียงข้อความเข้าโทรศัพท์ปืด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  โทษทีครับที่มีเสียงไอ I love you ครับ I love you ช่วงนี้จะไป I love you บ่อยๆ I love you ผ่านใครนี่เขาเขามองหน้าครับ เพราะว่าจะถามว่าแอร์เป็นอะไรหรือเปล่าไอแต่แคกๆเขาว่า สมัยนี้ต้องระวังครับ เราจะไปแอมกับไอใกล้ๆใครไม่ได้ นี่ครับเส้นนี้เส้นออกบางปะกงครับ ถามว่าเราจะไปไหนกันเนี่ยออกบางปะกงเนี่ยมาไกลบ้านด้วยฮะ ดูครับดูต่อไปครับว่าผมจะไปไหนกัน จะต้อง ติดตามครับ เนาะ เพื่อนๆอยากรู้ต้องติดตาม ว่าเราจะไปไหนกัน ไปดูอะไรกัน ไปทำอะไรกัน ต้องติดตามครับ ที่จริงผมว่า ผมจะไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก ผมไม่ไลฟ์ดีกว่า <laughs> ขี้เกียจอ่านข้อความ <laughs> ไม่ใช่เลย บอกเลยผมเบื่ออ่านผมไม่อยากผมอ่านข้อความกลางคืนไม่ค่อยถนัดครับ ถ้าผมไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก ปุ๊บเนี่ยผมจะต้องอ่านข้อความตลอดไง ไฟแดงอีกแล้ว แดงเก่งจริงๆ รถสิบล้อเยอะครับ ช่วงกลางคืนรถสิบล้อมันเยอะแล้วเส้นนี้ก็เขตอุตสาหกรรมด้วย เส้นนี้เขตเขตอุตสาหกรรมเส้นอีกต่างหาก เดี๋ยวเรา จะไล่ไปถึงทางแยกที่เราจะต้องมุ่งหน้าไปครับ เราก็จะ หยุดพักสักแป๊บตรงนั้นครับให้เพื่อนติดตามชมเรื่อยๆครับว่าผมจะไปเลี้ยวตรงไหนครับเลี้ยวเข้าที่ไหนกันต่อครับชมไปก่อนตอนนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงบางปะกงครับ รถเยอะทั้งสองฝั่งเลยครับ รถเยอะทั้งสองฝั่งในวันนี้ครับ ถ้าพูดตามจริงแล้วครับ ประเทศไทยอ่ะ นี่ก็จะใกล้สงกรานต์ละ ถ้าไม่มีโควิดเนี่ย ประเทศไทยนี่จะเป็นประเทศที่ น่าท่องเที่ยวมากน่าสนุกสนานน่าเฮฮามาก แต่นั่นแหละครับเนาะ ไอ้โรคผีบ้านี้เข้ามา ทุกอย่างก็เลยไม่สนุกเลย ไปไหนก็ไม่สะดวก เห็นไหมครับป้ายข้างหน้าเราครับ บางปะกงครับ แต่เรายังไม่ถึงนะครับ โอ้ ยักษ์ใหญ่ครับสิบล้อพ่วงครับ เบรกทีสะเทือนทุ่งไปหมด ติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับรีวิวเส้นทางยามค่ำคืนครับ ถนนสาย บางปะกงฉะเชิงเทราครับ รถเยอะครับเส้นนี้ ต้องยอมรับว่ารถมันเยอะเพราะว่า มันเป็นเขตอุตสาหกรรมครับ เนี่ยอย่างฝั่งมืดๆทางเนี้ยครับป่าทึบๆเนี่ย บริษัทโตโยต้าครับ เนี่ย ข้างหน้าเรานี่ครับป้ายแดงๆข้างบนนั่นแหละนะครับ โตโยต้าครับ เนี่ยครับป้ายที่เห็นตัวหนังสือแดงๆอยู่นู่นแหละครับ เนี่ยทางเข้าครับอ่ะ เป็นเขต มาเป็นเขตอุตสาหกรรมนะครับเป็นบริษัทโตโยต้าครับ รถมันเลยแยะ ข้างหน้าก็เป็น เขตนิคมต่ออีก แต่ได้โชเฟอร์มือดีมาครับ ชินเส้นทาง เพราะเราใช้เส้นทางนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นประจำครับนะก็ ถือว่า ก็ไม่ใช่ ทางสายใหม่ของเราครับ เราใช้ประจำอยู่แล้ว โอ้ครับปั๊มน้ำมันครับ ตรงไหนรถไม่มีรถน้อยแล้วก็วิ่งสบายหน่อยครับ โอ้มองดูข้างหน้ารถเยอะอีกแล้ว นี่ข้างหน้าปั๊มปตทครับสองปะสองปั๊มเลยครับ ปั๊มนี้ปั๊มแก๊สครับแก๊สปตท ปั๊มหน้านู้นปั๊มแก๊สปตทครับ ปตทนี่เขาอยู่คู่กันเลย ฝั่งนี้เป็นเชล โอ้โหใช่ครับนี่วัยรุ่นรถแรงครับ ไปแรงก็ไปก่อน เดี๋ยวรถขายผักจะไปตามหลัง เอ็งก็พนมร้านไหนร้านเดิมมาล่ะ มันเปิดแล้วเหรอ
Kontrolle an.
หน้าแย่มาหน้าแย่มา เดี๋ยวแก้มหาย กลับรถไม่มีไฟอันตรายมากครับ ทางกลับรถยิ่งรถเยอะๆอย่างนี้อันตรายมากยามค่ำคืน ไปยูเทิร์นทันทีนี่ลำบาก รถกลางคืนเขาวิ่งกันไวด้วยเส้นนี้ แถวนี้โรงงานเยอะครับ โรงงานเยอะ เราเพิ่งผ่านโตโยต้ามาโตโยต้าก็เอารถออกมานี่เหมือนกันครับเนี่ย เรากำลังจะลอดทางด่วนมอเตอร์เวย์ครับ ไอ้แดงแวบแดงแวบรถอะไรนี่ เราลอดทางด่วนมอเตอร์เวย์ครับ นี่ข้างบนทางด่วนมอเตอร์เวย์ครับ แต่ละคันนี่มีแต่คันแรงๆครับ จะแรงกันไปถึงไหน ยาวๆเลยครับเส้นนี้ เจอไฟแดงอีกแล้ว ไฟแดงนี้เรียกไฟแดงท่าชะอ้านไหม ใช่ดิ ครับ ไฟแดงนี้ไฟแดงท่าชะอ้านครับ แยกทางขวามือนี่ก็จะไป บางงัวครับ เนี่ยทางเป็นสี่แยกครับถ้าแยกขวามือคือไปทางนี้ครับ ไปทางนี้ก็คือไปบางงัว ถ้าแยกซ้ายมือไปทางนี้ก็ทางนี้มันมืดเนี่ยครับก็เข้าเขตของ เมืองไอ้เข้าเขตของอำเภอบางปะกงครับ เราตรงไปนี่ก็ ไปสมุทรปราการได้ครับเข้ากรุงเทพก็ได้สมุทรปราการก็ได้ครับชลบุรีก็ได้ครับ เดี๋ยวดูจุดหมายปลายทางของเราเราจะเลี้ยวทางไหน ให้เพื่อนๆเดากันว่าเราจะเลี้ยวทางไหนครับ เราเลี้ยวแล้วเราจะปิดคลิปตรงนี้ครับแล้วเราก็จะไปอีกทีเราเจอกันตรงใกล้ๆถึงจุดหมายครับ เนี่ย ให้เพื่อนๆติดตามกันว่าเราจะเลี้ยวจุดไหนครับ เออตรงนี้ทางโค้งครับ โค้งเนี่ยผมหลอนวิธีหนึ่ง ผมผมนอนอยู่ผมบอกผมปรับเอนนอนอยู่ รถก็วิ่งไปข้างหน้าผมถามคนขับว่ามึงจะถอยหลังไปไหนเนี่ยเขาบอก <laughs> รถไม่ได้ถอยหลังแล้วครับแต่ผมมันนอนรับมือตาขึ้นมามันเหมือนว่ารถวิ่งถอยหลัง สงสัยจะเล่นไปหลายกระป๋องวันนั้นเลยมึนๆ ผมก็งงกับกล้องผมครับมันจะไม่เอียงๆไม่รู้ครับ โอ้ย ไปเลยเอียงไปใหญ่ๆเลยครับนี่ ระวังรถคันดำซ้ายมือ เนี่ย รถแรงซ้ายขวาเลยครับเราอยู่กลาง อู้วันนี้เดินหงายครับ จะให้ให้เพื่อนๆดูก็คงจะดูไม่ออกเพราะมันอยู่กับแสงไฟ ไม่รู้ว่าแสงไฟไม่รู้ว่าดวงจันทร์เลย วันนี้เดินหงายครับเดินจันทร์ครับสีใสเลยครับ เดี๋ยวไปที่โล่งๆผมจะให้ดูครับ นี่เส้นทางออกจากบางปะกงครับ ถ้าจะตรงขึ้นไปก็สมุทรปราการครับ บางบ่อปากน้ำสมุทรปราการครับ ก็ตรงเส้นนี้ครับ ไปแยกซ้ายก็ ไปชลบุรีครับแต่แยกขวาเข้ากรุงเทพครับเส้นนี้ ตรงไปก็สมุทรปราการครับ สมุทรปราการสายเก่าครับบางบ่อ บางบ่อปากน้ำเส้นนี้เลย นี่ครับเราจะแยกไหนให้เพื่อนๆดูครับ เราแยกแล้ว แยกซ้ายครับ จากบางปะกงเราจะมุ่งหน้าไปไหนต่อ นี่ครับเราแยกซ้ายมาแล้วครับตรงไปนู่นก็ไปสมุทรปราการครับเราแยกซ้ายมาแล้วครับ นี่ครับแยกซ้ายมาแล้วครับ มุ่งหน้าไปไหนต่อครับเพื่อนๆพอจะรู้ไหมเส้นนี้ บางปะกงเลี้ยวซ้ายครับ ตรง มอเตอร์เวย์ป่ะข้างบนใช่ไหม
มอเตอร์เวย์ไม่รู้มอเตอร์เวย์
เออข้างบนเนี่ยครับที่ไฟที่เห็นเพื่อนๆเห็นไฟแวบๆนั่นมันข้างบนข้างบนมอเตอร์เวย์ครับนี่ครับเราเราก็ วิ่งด้านล่างครับ นี่ครับ มุ่งหน้าไปไหนเพื่อนๆติดตามดูครับนี่ครับ ไปไหนเอ่ยรู้ยังเอ่ยรู้ยังรู้ยังนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยสะพานสะพานข้างหน้ามอเตอร์เวย์ครับเห็นไหมครับ ยาวเป็นตับเลยครับเสาสะพาน นี่ครับ ดูป้ายเพื่อนๆดูป้ายครับ ข้างหน้า เราจะมุ่งหน้าไปไหนครับดูป้ายครับ โฟกัสที่ป้าย เห็นยังครับ โอ้ หลุมเยอะครับเพราะเราวิ่งอยู่ด้านล่างครับ เรายังไม่ได้เข้าด้านใน เรายังไม่เข้าด้านในครับเลยหลุมเยอะหน่อย เฮ้ยเอ้ยเอาเลยเหรอ คันหลังจะแตะเบรกทันมึงไหม
ไม่มีรถ
นี่ครับเราเข้ามาเลนกลางแล้วครับเลนนี้วิ่งสบายหน่อย ครับบอกเลยครับนี่มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีครับ จากบ้านมาคือปราจีนบุรี ครับ แล้วก็มาที่อำเภอพนมสารคามเข้าเขต มาตัวเมืองฉะเชิงเทราครับบางปะกง มุ่งหน้าเข้า เขตชลบุรีครับ ยามค่ำคืนครับ ไปทางชลบุรีนั้นที่ไหน ให้เพื่อนๆติดตาม ในคลิปต่อไปครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันและ เราจะ มีจุดหมายปลายทาง ที่ไหน ให้เพื่อนๆติดตามกันอีกครั้งครับขอบคุณครับ